ครับ
แล้วก็เจอจนได้
เจอจนได้พี่
แล้วจะบอกว่ามันจะเป็นเหตุแล้ว
เป็นเหตุ
ที่จะทำเหมือนจะไม่มีอะไรนะเหมือนรอกลับบ้านแล้วนะ
เหมือนทำให้ผมจะไปล่ออาจารย์เหม่งแล้ว
ทีเนี้ยมันเป็นชนวน
ใช่ครับ
ที่จะทำให้เราไปแตกหักกับเหม่งปากดำ
ใช่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นวันนั้นลองเล่าให้ผมฟังหน่อย
ก็คือ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
เริ่มต้นกลายเป็นจุดประกาย
จะทำให้ดีกว่านี้
แล้วเหมือนเป็นความหวังให้กับใครหลายๆคน
ใช่ครับ
ที่มีอารมณ์ศิลปินเหมือนเราเนี่ย
ใช่
เข้ามาหาเรามากขึ้นถูกป่ะ
ใช่ทีนี้เราเริ่มมีเครดิตแล้วพี่
เอาล่ะ
เราเริ่มมีเครดิตแล้วทีนี้เรา
เรามีผลงานให้ดูไงเรามีความไม่เห็น
ครับแต่ว่าก็ ยังต้องทะเลาะกับเจ้ากล้องตัวเดิมอยู่แต่ว่าตอนนี้เราไม่ต้องไปอัดข้างอ่างน้ำแล้วพี่
สามารถสั่งได้แล้วไง
ครับ
อย่างที่ผมคิดไหม
ใช่ครับ
เหมือนว่าพอเราสร้างให้เห็นเนี่ยให้เห็นรูปธรรมเนี่ยให้เห็นผลงานเนี่ยปุ๊บเราสามารถบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งประกาศนะตอนนี้
ครับ
ได้ใช่ไหมอันนี้จริงไหม
ประมาณนั้น
โอ้โห
แล้วเราก็ไม่ต้องไปนั่งอัดข้างอ่างน้ำแล้วเรามีห้องอัดแล้วพี่
มีห้องอัดแล้ว
ห้องพักเวรเจ้าหน้าที่
เอาดิยึดห้องพักเวรเลยเอาดิ
ทุกวันนี้ที่ผมมาทำโซเชียลอะไรได้มีความกล้าเนี่ยเพราะเนี่ยผมฝึกจากข้างในนะพี่จริงๆแล้วผมไม่ใช่คนที่จะมาพูดหน้ากล้องอะไรแบบนี้ได้
ครับ
ไม่ใช่คนที่จะมาคุยคนเดียวใส่โทรศัพท์แล้วให้คนดูเป็นล้านได้
ใช่เหรอ
ใช่ผมไม่ใช่คนที่จะกล้าขนาดนั้น
แต่ก่อนไม่เป็นบุหรี่แบบนี้เหรอ
ใช่เวลาผมขึ้นไปร้องเพลงเนี่ยผมตื่นเต้นจะตายแต่ผมฝึกข้างในจนผมแบบหายอะพี่ความตื่นเต้นนั้นมันหายไป
มันก้าวผ่าน
หลัง
กำแพงกั้นเล็กๆบางๆอะไรก้าวผ่านมาแล้วใช่ไหม
ใช่ เราก็เริ่มกล้าทำแล้ว จากทีแรกก็ทำแค่ MV เล็กๆแค่ภาพ Photoshop เพลงที่2มาแล้วผมเขียนเพลงออกมาแล้วผมก็เอาไปเสนอใช่เพลงนี้ชื่อเพลงว่าอภัยได้ไหม
ขอร้องเลยร้องสดๆเลยผมชอบ
ในวันที่ชีวิตของคนหนึ่งคน ต้องเดินอยู่บนเส้นทางที่มีแต่ความน้ำวนๆซ้ำๆเดิมๆอย่างนั้น ทุกทรมาน จนแทบขาดใจ ไปฟังเอาต่อในนี้ดีกว่า
โอ้โหเนี่ย feel กำลังมาเฮ้ยแต่ผมชอบเพลงนี้เพลงที่แกหลุดมาตอนแรกอ่ะ
ลองไป search ดูดีกว่าเพราะว่า อ๋ออันนั้นเพลงบทเรียน
เออขอร้องเพลงนี้ให้ฟังหน่อยเพลงนี้
ในวันคืนที่เหนื่อยล้าวันเวลาที่ผิดหวังหมดแรง ไร้สิ้นพลังจะลุกขึ้นเดินก้าวต่อไป ทำให้เราได้เรียนรู้การเดินทางที่โหดร้ายจะหล่อล้อมผลักดันให้เราเข้มแข็ง บทเรียนที่เราต้องก้าวผ่าน
โอ้โหชอบมากเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพลงนี้คือเพลงนี้คือแต่งตั้งแต่
ข้างในคุก
ข้างในคุก
แต่งตอนที่ผมได้อภัยโทษพี่ช่วงระยะเวลาที่แบบพอได้อภัยเรารู้สึกว่าที่กูเหนื่อยล้ามาที่กูท้อที่กูรู้สึกว่ากูสิ้นหวังแล้วกูจะต้องตายแล้ว
โอ้โห อืม เออ อืม
มันผ่านไปแล้ว
อืม
สุดท้ายแล้วไอ้ที่มันผ่านมามันก็แค่ผ่านไปเว้ยเราต้องไปเริ่มใหม่
เออ
แล้วมันผ่านมาแล้วจริงๆ
คลิปนี้สำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ไปโปรโมทสินค้าของคุณหรือธุรกิจบริการของคุณทักแชทมาได้ที่ LINE @โค้กซีโร่สตอรี่หรือใครอยากจะเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทไปได้ที่เพจซีโร่ช็อปได้เลยนะครับขอบคุณครับ ทุกๆเพลงนี่คือเอาออกมาอยู่ในผลงานข้างนอกตอนนี้ของเรายัง
ใช่ครับที่ทำ MV ก็มีแค่ผู้เสพรายใหญ่แต่ว่าเพลงอื่นๆอย่างเพลงที่พี่โค้กช่วยดันก็คือเพลงบทเรียนตอนนั้นที่ผมขอบอกพี่โค้กช่วยผมแชร์หน่อย
อืม อืมใช่ ใช่ใช่ใช่
คือตอนนั้นผมยังไม่มีทุนทรัพย์ที่จะทำ MV ได้
อืม อืมอืม
ผมก็แค่บันทึกแล้วก็
ตั้งแต่ผมฟังเพลงนี้จบด้วยอืม
ครับแล้วก็ไปอัดมามีน้องช่วยอัดให้ทำดนตรีให้
ครับ
มันก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรแต่ก็
อืม
น้องเขาก็ทำช่วยเราด้วยใจแล้วก็ไม่ได้คิดเงินเรา
ถ้ามีโอกาสผมว่าคนคนนี้น่าจะเป็นศิลปินแบบแรปเปอร์หรือว่าศิลปินแบบนักร้องทั่วไปได้เลยนะ
ขอบคุณพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
<laughs> จริงๆจริงจริงๆให้เป็นกำลังใจให้แล้วสุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกก็ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆจนเป็น
ทำมา แล้วก็มาเราพอเราทำเพลงที่สองออกไปก็คือเพลงอภัยได้ไหม
อืมอืม
คราวนี้เราก็ถ่าย MV กันวุ่นวายเลยพี่ผมมีเครดิตแล้ว
อ่า อ่า
ขอสามารถไปขออนุญาต ผู้แดนนะผู้บังคับแดนว่าพี่วันนี้ผมขอไปถ่ายที่กองงานนี้นะ
อืม อ่า
พี่เขาก็จะมีลายเซ็นให้แล้วก็ขึ้นไปหาหัวหน้ากองงาน
อ่า
ว่าวันนี้จะถ่ายที่นี่นะช่วยจัดฉากให้หน่อยทำกันอะไรอย่างเงี้ยนั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อย
อ่า แบบนี้เลย อืม
หัวหน้าก็เอาด้วยทุกกองงานเลยเพราะทุกคนก็
เออ เออ
อยากจะมีส่วนร่วมในการทำความดีของผู้ต้องขัง
แล้วก็เป็นตัวแทนของเรือนจำอ่ะในการที่ไปออกตรงนู้นปุ๊บเนี่ยสร้างชื่อเสียง
ประมาณนั้น
ให้กับเรือนจำด้วยและใครที่มีส่วนร่วมเขาก็ภูมิใจไปในตัวเราด้วยถูกปะ
ครับ ครับเรือนจำเขาบินเนี่ยช่วงปี 62 63เนี่ย
อืม
เป็น feel เดียวกับมหาวิทยาลัยพี่ปกติพี่อยู่คุกก็จะมีกองงานถูกป่ะเย็บอวน
อ่ะ เย็บแผล
พับถุง
ครับถุงกระดาษอืม
เย็บรองเท้าอันเนี้ย
บักเลื่อมอ่า
ทำงานถึงเที่ยงพอหลังจากเที่ยงมาเดินเรียนหมายความว่าผู้ต้องขังเนี่ยเริ่มมีความคิดสร้างสรรค์แล้ว
อ่า
ตั้งเป็นชมรมภาษาขึ้นมา
อืม
ชมรมภาษาก็จะสอนภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาลาวภาษาเขมรภาษาพม่า
เฮ้ย อ๋อแบบที่เหม่งได้มาใช่ไหมที่มาสปีกสเปิร์กอะไรทุกวันนี้ร้องเพลงฝรั่งได้นี่เหม่งได้มาจากเขาบินเนี่ยเหรอ
ถูกต้อง นั่น ถูกต้อง นั่นแหละ
อ่าฮะแล้วมีชมรมอะไรอีก
เกษตรชมรมเกษตรก็จะเป็นพวกปลูกผักเลี้ยงปลา
อ่าฮะ
ศิลปะบำบัด
อ่า
แล้วก็มีชมรมช่างเครื่องยนต์เล็กก็จะมีคนที่เก่งเกี่ยวกับช่างข้างนอกแล้วพกผันตัวเองไปเป็นพ่อค้าไงแล้วเกมเข้ามาก็เข้ามาให้ความรู้ข้างใน
อืม อ่าซ่อม มอไซค์ซ่อมอะไรเงี้ย อืมอืมอืม อ่าอ่า
ก็ถือว่าสุดยอดมาก
อืมอืม
แล้วเขาก็ทำโมบายไอ้พวกอะไหล่พวกเนี้ยด้วยกระดาษไว้พี่
อืม อืม
มันสุดยอดมากเลยอ่ะผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้ว
อืม นะฮะ
มีหลายชมรมมากๆแล้วก็มาเป็นชมรมดนตรีบำบัดของผม
อืม
ผมมีความคิดกับเพื่อนว่าเฮ้ยเราอยากทำชมรมดนตรีบำบัดว่ะทำไงดีวะ
อืม
เราก็เลยไปขอกับท่านพานุมาตรหลักจิตว่าขอให้ช่วยหน่อยได้ไหม
ครับ อืม
อยากได้เครื่องดนตรีมาทำวงดนตรีในแดนเราเขาบอกแล้วจะเอางบประมาณที่ไหนล่ะทุนเราไม่มี
ก็นั่นน่ะดิ
เราก็กลับไปคิดเราคิดว่าเขาจะขอทุนให้ไงเพราะเราก็เริ่มมีเครดิตแล้วไงคิดว่าเราน่าจะขอได้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราลืมไปว่ามันยากมากเพราะเรือนจำเขาบินเนี่ยการที่จะเอาอะไรเข้ามาภายในเรือนจำเนี่ยยากมากพี่
อืม อืมอืม ครับ เพราะว่ามันเป็นเรือนจำความมั่นคงสูงสุด
สูงสุดเราก็ไปคิดว่าเราจะเอาเงินจากที่ไหนแล้วเราจะเอาเงินมาให้เขาได้ยังไงมาให้เขาซื้อเราก็ไปนั่งคิดกันนอนคิดกับเพื่อนอ่ะ3 คนอ่ะไอ้กุ้งไอ้ต่อไอ้เชษเหมือนเดิม 3สหายจอมซ่า
อืม อืม
ก็ไปนอนคิดกันว่าเอางี้ไหมเราลองไปถามพวกผู้ใหญ่ไหม
ครับ
ในแดนอ่ะ
อืม
พวกหัวจ่ายเก่าอะไรเงี้ยที่แบบสนิมขึ้นแล้วไม่ได้จ่ายแล้วอ่ะน่าจะพอมีเงินเหลือกันอยู่บ้างมาช่วยกันอะไรเงี้ย
อืม อ่าอ่าน่าจะมีเงินเก็บเก่าอยู่
ก็ไปอ้อนเขาอ่ะบอกพี่ครับผมขอเนี่ยจะตั้งชมรมดนตรีบำบัดพี่อยากจะซื้อกีตาร์ซื้ออะไรไหม
อืม อืม
ถ้าพี่อยากจะซื้อกีตาร์ซื้ออะไรเข้ามาพี่ก็ช่วยบริจาคหน่อยซื้อเครื่องดนตรีกัน
อ่า
ประมาณนั้นแล้วก็ถามเราจะทำไงอ่ะบอกก็ให้ญาติมาบริจาคไง
อืม
บริจาคที่หน้าเรือนจำที่ศูนย์แคร์พี่
อื
บอกว่าบริจาคเงินเนี่ยเพื่อชมรมดนตรีบำบัดแดน
ม อืม
5แล้วทำสำเร็จจริงๆได้เงินมาประมาณ 6-7 หมื่น
โฮ้ย
ได้เงินมา 6-7 หมื่นจากเนี่ยยอดบริจาคเนี่ย
ครับ
มาที่ศูนย์แคร์
อืม
ว่ามาบริจาคให้ชมรมดนตรีแดน 5คราวนี้ก็ทำบันทึกพอได้ตัวเงินแล้วรู้ตัวเงินแล้วท่านพานุมาตรบอกว่ากุ้งเขียนบันทึกเปิดเป็นชมรมดนตรีบำบัดมาก่อน
ครับ อืม
เราจะต้องตั้งเป็นชมรมก่อน
อืม
แล้วก็เป็นโครงการดนตรีบำบัดขึ้นมา
เออ
ให้กุ้งอาศัยชื่อเป็นประธานให้เชษเป็นรองและให้ต่อเป็นเลขา
ครับ อืม
3 คนพอดีเลย พอดีเลยผมก็ไปศึกษาเอกสารว่าเขาเขียนกันยังไงเราก็ไม่ค่อยรู้ใช่ป่ะแล้วก็เขียนไปมั่วๆแหละตามสำนวนที่เรารู้ใช่ไหมพอรู้บ้างก็เขียนเขียนเขียนไปก็เขียนอยู่ประมาณ
<laughs> ครับ อืม
4-5 ฉบับกว่าจะใช้ได้เอาไปให้ท่านพานุมาตรเขาบอกยังใช้ไม่ได้
อืม อืม
ยังใช้ไม่ได้
อืม
เราก็คิดในใจเราใช้ได้มันเป็นยังไงวะกูก็เต็มที่แล้วเนี่ย
เออ
สุดท้ายก็ ปรึกษาคนนู้นคนนี้คนนั้นจนเขียนสำเร็จท่านพานุมาตรก็เซ็นแล้วก็ส่งเสนอให้ท่านผู้บัญชาการ
ครับ อืม
แล้วก็รอกันด้วยความหวังเป็นเดือนพี่ไม่คิดว่าจะผ่าน
อืม
คนในแดนบอกว่าโอ้ยมันไม่มีทางหรอกซื้อกีตาร์ไฟฟ้ากองชุดเบสไฟฟ้าเครื่องเสียงไมค์ลอยอะไรพวกเนี้ย
อืม เออ
มึงไม่มีทางทำได้หรอก
เออ
เราก็มีความมุ่งมั่นว่ามันจะต้องมั่นใจว่ามันจะต้องได้เว้ย
อืม อ่าฮะ
ไอ้ทำเรื่องชั่วๆยังทำได้ทำไมทำดีๆจะทำไม่ได้วะเราคิดอย่างเงี้ย
เออใช่สุดท้ายก็
เอกสารตีกลับมาหา ท่านพานุมาตรหลากจิตว่าอนุมัติแล้ว
โอ้โห
ศูนย์แคร์เป็นฝ่ายจัดซื้อให้แต่งตั้งหัวหน้าเป็นหัวหน้าแจ็คก็เป็นหัวหน้าที่ผมรักมากอีกคนหนึ่ง
อืม อืมอืม
เป็นคนดูแลชมรมดนตรีบำบัด
ครับ
ให้หัวหน้าแจ็คเป็นผู้ดำเนินการ
อืม
ประสานงานกับศูนย์แคร์
อืม
เพื่อที่จะเอาเครื่องดนตรีเข้ามา หัวหน้าแจ็คก็ถือว่าแบบเป็นหัวหน้าที่ดีมากไม่เคยเบียดบังอะไรลูกน้องไม่เคยข่มไม่เคยสนับสนุนสิ่งที่ดีเขาสนับสนุนมากๆก็เอาพวกโบชัว
ครับ อืม ครับ อืม
จะเอากีตาร์ตัวไหนรุ่นไหน
เออเอามาให้ดูเลยเอามาให้เลือกเลย
เอามาดู เลือกเลยแล้วจดรุ่นเลยกองชุดเอาไปปรึกษาให้ดีจะเอาแบบไหน
อืม อืม
ไมค์เอายังไงกีตาร์ไฟฟ้ากี่ตัวกีตาร์โปร่งเท่าไหร่
อืม
ซื้อมาทั้งหมดตอนนั้นกีตาร์โปร่งธรรมดา15ตัวโปร่งไฟฟ้า2ตัว
อืม
แล้วก็กองชุดไมค์ลอยเบสไฟฟ้า
อืม เงิน70,000ซื้อได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห
ใช่ครับซื้อของที่มันราคาถูกพี่
อืม
กีตาร์ตัวละ 2,000 กว่าบาทอย่างเงี้ย
ครับครับครับ
ประมาณนั้น
อืมอืมอืม
เราก็ได้ของมาจนครบก็ list รายการไปจนครบปุ๊บให้เขาไป
อืม
รออีกประมาณ2เดือนพี่รอกันทุกวัน
อืม
วันที่ของเข้ามาหัวหน้าแจ็คกับท่านพานุมาตร
อ่า
เข็นรถเข้ามาให้พี่
โอ้โห
เข็นรถเข็นแกงเห็นไหม
ครับครับ
มาแล้วเว้ยอย่างเงี้ยก็ดีใจกันหมดเลยแล้วก็มาตั้งเป็นชมรมดนตรีบำบัดผมก็สอนไปพี่
เออ นี่เป็นจากนักร้องกลายเป็นครูฝึกสอนแล้ว
ใช่เป็นวิทยากรพี่
แล้วเป็นประธานด้วยเป็นวิทยากรด้วย
ใช่ครับเป็นวิทยากร คราวนี้ไม่ต้องขึ้นกองงานแล้วครับดูแลชมรมดนตรีบำบัดอย่างเดียว
โอ้โห สุดยอด
แล้วก็มีเชษมีต่อช่วยกันแล้วก็รับคนเข้ามาอีกนักดนตรีอะไรก็เข้ามาเล่นกันอยู่ในแดน
เออ โอ้โห เป็นไง
วันเสาร์อาทิตย์เราก็จะได้เล่นกันส่วนวันธรรมดาช่วงบ่ายเราก็จะสอนนักเรียนมาเรียนกีตาร์พื้นฐาน
ครับ โอ้เท่ากับเราเป็นครูเลยนะ
แต่เราผมไม่ได้เก่งมากพี่ผมสามารถสอนให้เล่นกีตาร์ได้ให้ร้องเพลงได้เผื่อว่าคุณจะไปต่อยอดข้างนอก
อ่า อืม อืม อืม
ส่วนเชษเนี่ยเขาจะเก่งกีตาร์เราก็
อ่า
จะให้เขาช่วยกันโอ้โหสอนคนที่แบบคนแก่แล้วนี่มันยากนะพี่ที่จะไปเล่นได้ถ้าทำจนสำเร็จแล้วก็สามารถที่จะออกใบประกาศให้เขาได้
อืม อืมอ๋อมีใบประกาศด้วยนะ
เอาไว้ยื่นสอบชั้นได้ ใช่ครับมีใบรับรองประกาศนียบัตรว่าได้ผ่านการ
เพื่อที่จะเอาไปยื่นสอบชั้น
ครับใช่ครับ
เลื่อนชั้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับอบรมดนตรีบำบัดใบนี้ก็จะไปประกอบในการสอบชั้นเขาได้ด้วยประมาณนี้
แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยพอพูดเรื่องนี้มารู้สึกเหมือนจะภูมิใจนะเหมือนว่า
ภูมิใจ
ที่ทำให้มีชมรมดนตรีอันนี้ขึ้นมาต้องบอกว่าเป็น
ใช่ 3คนผู้ก่อตั้ง
เป็นคนเริ่มและก่อตั้ง
แล้วมีท่านพานุมาตรหลากจิตและหัวหน้าแจ็คเป็นแบ็คแบบว่ามึงทำไปเลยความดีน้องทำดีแล้วทำต่อไปนี่คือสิ่งที่เขาชอบพูดถึงเวลาแล้วใกล้แล้วพี่ช่วงหลังๆนี่คือใกล้แล้วใกล้ที่ผมจะปล่อยตัวแล้วพี่
อ๋
แต่ว่าผมไม่รู้ตัวนะพี่ว่าผมจะได้อภัยคือตลอดมาที่ทำดนตรีบำบัดเนี่ยเพื่อที่จะบำบัดตัวเองจริงๆแล้วไม่ได้คิดที่จะบำบัดใครให้ไปอะไรมากมายเราแค่บำบัดตัวเองเพราะว่าเช้ามาเราแค่อยากอยู่กับเสียงเพลงเช้ามาเราก็จะเข้าชมรมเลยเปิดเพลงใส่หูซาเบ้ามั่งอะไรมั่งก็อยู่อย่างนี้เพื่อที่จะบำบัดตัวเองก็เลยยังไม่ได้ออกผลงานอะไรอภัยก็มาถี่มากพี่
อืมอืมอืมครับ อืม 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 อืมอืมอืม
แล้วทุกครั้งที่มันมาคนอื่นเขาได้กันแล้วเราไม่ได้มันยิ่งตอกตอกตอกจิตใจเราให้รู้สึกว่าอยากตายแล้ว
อืมอืมอืม
ถ้าไม่มีดนตรีคงแย่แน่เลยถ้าไม่มีงานพวกนี้ทำเราคงแย่แน่ช่วงหลังมาเราก็ฝึกสอน
ครับ อืมอ่าฮะ
นักเรียนสอนนักเรียนนะทำงานอยู่กับพวกวงดนตรีเล่นเสาร์อาทิตย์อยู่อย่างนี้จนแบบมันเครียดหนักว่ะพี่
อ่าฮะ ครับ
จนมาถึงจุดที่ผมเริ่มแบบทะเลาะกับผู้ช่วยเหลือแล้ว
อืม
เพราะว่าแบบเหมือนกับเราเล่นดนตรีแล้วเขาจะจ้องไปร้องเรียนว่ามันรบกวนคนนู้นรบกวนคนนี้เขาจะพักผ่อนกันวันหยุดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อืมมันก็จะมีคนพวกเนี้ยอยู่ในทุกที่นะ
ใช่ครับ
ที่แบบคอยขัดคอย
แล้ว ประมาณนี้
แซะคอยแกะคอยเกาอยู่ฮะแล้วก็เจอจนได้
ครับ เจอจนได้พี่
แล้วจะบอกว่ามันจะเป็นเหตุแล้ว
เป็นเหตุ
ที่จะทำเหมือนจะไม่มีอะไรนะเหมือนจะรอกลับบ้านแล้วนะ
เหมือนทำให้ผมจะไปล่ออาจารย์เหม่งแล้ว
อ่ะทีเนี้ยมันเป็นชนวน
ใช่ครับ
ที่จะทำให้เราอ่ะไปแตกหักกับเหม่งปากดำอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นวันนั้นลองเล่าให้ผมฟังหน่อย
ใช่ครับ ก็คือ พวกผู้ช่วยเนี่ยชอบจะไปร้องเรียนจะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามันรบกวนนู่นรบกวนนี่จนเราแบบเราฟังมากๆเราเป็นประธานชมรมใช่ไหม
อืม
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ต้องปกป้องคนในชมรมเราเว้ย
อืม
แล้วสิ่งที่เราทำมันไม่ใช่สิ่งเลวร้ายนะเว้ย
อืม
ถ้ามึงหนวกหูมึงก็ย้ายไปอยู่แดนที่เขาไม่ได้ทำอะไรกันดิมึงมาอยู่แดนกิจกรรมทำไมวะ
เออ เออ
เราก็คิดอย่างเงี้ยเราก็บอกเดี๋ยวพูดมากๆเดี๋ยวกูจะเตะหน้าแม่งเลยพวกผชลเนี่ย
อ่ะ อืม
เราก็พูดหยาบๆนะ
อืม
จนมันไปเข้าหูมันมีคนแอบได้ยินแล้วมันก็ไปฟ้อง
อืม
พวกผชลพวกนี้แล้วผชลที่นั่นนะเขาจะแบบว่าเขาจะประชุมกันทุกเช้า
อืม
แล้วมันก็ไปประชุมกันแล้วก็มีคนมาบอกกับผมว่าเฮ้ยเพื่อนเมื่อเช้าเราเห็นพวกผู้ช่วยอ่ะเขาประชุมกันนะว่าแกจะไปเตะหน้าผู้ช่วยอะไรเงี้ยเขาไม่ยอมนะเว้ยแล้วอาจารย์เหม่งอ่ะบอกว่าจะมาเล่นแกนะเว้ย
อืม ในขณะเดียวกันเนี่ยคือตอนนั้นในกลุ่มของจรเนี่ยเหม่งปากดำก็เป็นผู้ช่วยเหลือแล้ว
จะมาล่อแก ใช่เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยอาจารย์เหม่งเนี่ยเขาไปเป็นผชล
อืม
แล้วเขาก็เริ่มแบบอยู่ในกลุ่มของผชลแล้ว
อ่าฮะ
จะไม่ค่อยได้อะไรกับคนในบ้านเท่าไหร่แล้วคือเหมือนกับแบบไปอยู่ทางนั้นอย่างเงี้ย
อืมอืม ครับ
เราก็เหมือนกับแบบจะจิตใจจะห่างกันไปไม่ค่อยได้คุยเล่นกันเท่าไหร่
อืมก็จะไปคุกคีกับพวกผจลซะมากกว่าถูกไหมฮะอืม
ใช่ใช่เข้าหูผมดิเฮ้ยอาจารย์เหม่งจะล่อมาเราแม่งโคตรเสียใจเลยอะ
อืม
ไอ้เหี้ยกูนับถือมึงเป็นพี่มึงจะทำกูอย่างนี้เหรอมึงจะล่อหน้ากูเลยเหรอวะเราคิดในใจอะเครียดมากเลยอะ
เออ อืม อืม
แล้วเราก็นั่งกินข้าวไม่คุยกับใครนะตอนนั้นก็นั่งกินข้าวเหลืออยู่
อืม
3-4 คนกินกับน้อยนั่นแหละ
อืม
น้อยเห็นเราผิดสังเกตไงว่ากุ้งเป็นไรเราก็บอกว่าอาจารย์เหม่งแม่งบอกว่าจะล่อหน้าผมวะ
อืม
น้อยแม่งบอกใช่เหรอ
อืม
จริงเหรอแล้วแกจะเอาไงบอกผมไม่รู้อ่ะผมไม่สบายใจเลยน้อย บอกก็ถามเลยถ้าเผื่อว่าพูดจริงเดี๋ยวก็เอาแม่งเลยตอนนั้นผมก็แบบว่าพร้อมแล้วอะ
อืม
แล้วเราเครียดเกี่ยวกับเรื่องไอ้อภัยไม่ได้อะ
อ่าอ่าอ่าครับ
คือสมองเราแม่งแบบเครียดแล้วไม่อยากอยู่แล้วเบื่อแล้วว่ะทำอะไรก็เหนื่อยอภัยก็ไม่ได้ทำความดีเท่าไหร่แม่งก็ไม่ได้เหี้ยอะไรขึ้นมาเลยว่ะ
อืม อ่าฮะ
คิดอย่างเงี้ยเหมือนแบบเอาแม่งเลยปะเอาก็เอาว่าอยู่ดีจะมาล่อกูได้ยังไงก็ไปกันสองคนพร้อมแล้วเตรียมหินเตรียมไม้เตรียมอะไรวางไว้แล้วเพราะว่าอาจารย์เม่งอ่ะเขาก็ไม่ธรรมดาเขาเป็นซามูไร
ครับ
แล้วเขาก็เป็นมวยด้วยอ่ะเขาเป็นครูฝึกมวยด้วยเราก็ต้องคิดนะ
อืม อ่าฮะ
ว่าจะเอาไงเอาเขาให้ลงถ้าเผื่อว่ามีปัญหาจริงๆอ่ะ
อืม
เราก็เดินเข้าไปกับน้อยไปสะกิดอ่ะอาจารย์เมื่อเช้านี้ตอนที่ประชุมอาจารย์บอกว่าจะมาล่อหน้าผมอะดึงหน้าตึงไปเปี้ยเลยผมว่าแต่ก็ยังน่ารักอยู่
อ่า อืม
บอกว่าอาจารย์จะล่อหน้าผมเหรอพูดเมื่อเช้านี่เหรอคือปากเปิดผมสั่นหมดแล้ว
อ่า
คือผมจะเอาแล้วแหละพร้อมแล้วอาจารย์เองบอกว่าเฮ้ยมึงใจเย็นใครบอกมึงบอกมีคนบอกผมมาผมพูดไม่ได้หรอกผมอยากรู้แค่อาจารย์พูดหรือเปล่าแค่นั้นแหละไอ้น้อยก็จ้องแล้วมึงฟังกูให้ดีนะเว้ยกุ้งกูเห็นมึงเป็นน้องนะ
อืม อ่า อืม
นี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะมึงมาถามกูอย่างเงี้ยมึงตายไปแล้วเราก็ไม่ได้สนใจเราก็ถามว่าอาจารย์พูดหรือเปล่ากูไม่ได้พูดกูเห็นมึงเป็นน้องมึงไปคิดดูให้ดีว่ามึงคิดอย่างนี้กับกูได้ยังไงเชี่ยแม่งย้อนกลับมาในหัวเราเชี่ยกูคิดอย่างนี้ได้ไงวะ
เออ
เกือบจะล่อกันแล้ววันนั้นอ่ะ
เออ
ถ้าเผื่อว่าอาจารย์เมงแบบใจร้อนนะ
เออ
คือวันนั้นซัดกันเละมีปัญหาย้ายแดนย้ายอะไรกันแน่
อืม
ทุกวันนี้เราก็ยังคุยกันอยู่เรื่องเนี้ย
อ่าฮะ
ว่าวันนั้นมึงคิดกับกูอย่างนี้ได้ไงวะ
อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอาจารย์ฟิลแม่งขาดขอโทษขอโพยกันวันนั้นอะก็คือจบเรื่องนี้
อืม อืมก็ไม่ได้มีลงไม้ลงมืออะไรกัน
เกือบ ไม่เกือบอาจารย์เหม่งใจเย็นมากวันนั้นนะ
ครับ
ก็อยู่มาสักพักหนึ่งนะแล้วก็มาถึงจุดที่อภัยโทษปี64 ประกาศ
อืม ครับ
แต่ก่อนที่ประกาศอ่ะผู้บังคับแดนก็คือท่านพานุมาตรเรียกผมไปประกาศเรียกชื่อผมไปที่หน้าแดน
อืม ครับ
บอกว่ากุ้ง มึงกลับบ้านแล้ว พี่5ลูกมันเพิ่งจะให้ผมลูกเนี้ยถามว่าจริงป่ะหัวหน้าอภัยมาแล้วเหรอแล้วคดีโทรมได้เหรอ
อืม
ได้หัวหน้าไม่หลอกหรอกผมร้องไห้เลยพี่เชื่อป่ะ
ร้องไห้เลยใช่ไหม
ร้องไห้ตรงนั้นเลยอ่ะ
เพราะว่าก็เลยร้องไห้เลย
ร้องไห้ตรงนั้นแล้วเดินเข้ามาอ้วกเลยนะพี่แบบมันดีใจจัดมันตีขึ้นมา
อืม อ่าฮะ
พวกเพื่อนๆก็ถามว่าเรียกผมทำไม
เออ
เรียกไปทำไม เราก็เลยบอกว่ากูกลับบ้านแล้วนะเพื่อนเราพูดแล้วก็ร้องไห้เลยพี่ร้องไห้โฮเลยอ่ะ
เออ เออ
ตรงทางแยกที่จะเข้าแดนอ่ะ
เออ
บอกกูกลับบ้านแล้วเพื่อนกูกลับบ้านแล้วผมก็โกนกูกลับบ้านแล้วอยู่เงี้ยบ้าไปเลยอ่ะ
เออ เฮ้ย เออบ้าไปเลยแบบหลุดโลกไปเลยใช่ไหม
คือดีใจมากพี่แล้วก็ช่วงระยะเวลานั้นอ่ะก่อนที่อภัยจะมาตอนนั้นเราก็คุยกับอาจารย์เหม่งไว้
อืม เออ
เรานอนห้องเดียวกันใช่ไหมหลังจากที่ว่าเราทะเลาะกันอ่ะเราก็กลับมาคุยกันเริ่มสนิทกว่าเดิมเพราะว่าเริ่มรู้สึกที่ว่าจะต้องเติมช่องว่างตรงนั้นแล้วเราจะต้องคุยต้องอะไรกันบ้างไม่ใช่ว่าเราห่างเหินกันไปแบบนี้แล้วมันจะ
อืม นะฮะ อืม อืม อืม
เกิดเหตุแบบเนี้ย
นะฮะ
เราก็เลยมาคุยปกติอาจารย์เหม่งก็ใกล้จะปล่อย
อืม
ก็นั่งคุยกันทุกวันก่อนที่อาจารย์เหม่งจะปล่อยว่าอาจารย์เหม่งบอกว่าเนี่ยกุ้งเดี๋ยวออกไปนะเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนอาจารย์อะลายพรางอะลายพรางอะตอนนั้นอะ
อืม อืมอ่าเก่งลายพราง
เป็นไอดอลผม พี่เก่งลายพราง
อืมอืม
เป็นไอดอลผมอยู่ผมก็มองเขาแม่งดีว่ะได้ตังค์จริงป่ะวะทำ YouTube ทำอะไรเงี้ยเราก็คุยกับอาจารย์เหม่งอาจารย์เหม่งผมแม่ง
อืม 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 อืม
ออกไปผมอยากทำแบบพวกนี้ว่ะน่าจะทำได้ว่ะอาจารย์ว่าผมทำได้ป่ะวะบอกมึงทำได้มึงแต่งเพลงได้เดี๋ยวอาจารย์ออกไปนำร่องไว้ก่อนเลย
เออ
เนี่ยเดี๋ยวเก่งมารับอาจารย์ไปเดี๋ยวไปนำร่องไว้ก่อน
อืม
เอ็งแต่งเพลงไว้เยอะเลยเดี๋ยวออกมาหาอาจารย์
เออ
เราก็ไม่คิดว่าอาจารย์เหม่งมันจะไปทำได้จริงเราก็แบบว่าฝิ่นปะวะ
อืม
<laughs> สุยเปล่า
<laughs>
ก็คุยกันไว้ว่าความฝันผมเนี่ยออกมาผมอยากเป็นยูทูบเบอร์
อ่านี่นะก็คือว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์ตั้งแต่ข้างในแล้วเราคิดไว้แล้ว
ใช่ ใช่ครับ ว่าอยากจะทำ
จากความสามารถที่เรามีด้วยใช่ไหมอืม
ใช่ เราคิดว่าเราน่าจะทำได้นะอะไรเงี้ยนั่นแหละถึงวันที่ประกาศอภัยอ่ะ
อืมอืม อืม
ยูทูบเบอร์อยู่ไม่ไกลแล้วเราคิดแค่นี้เราคิดว่าจะต้องทำให้ได้เลยแต่ก็ไม่คิดว่าจะทำสำเร็จไหมมาถามข้อมูลผมก่อนปล่อย
อืมอืม อืม ครับ
ว่าออกไปจะไปทำอาชีพอะไร
อ่าฮะ
ผมจะเป็นยูทูบเบอร์ครับหัวหน้าศูนย์แคร์
อ่าฮะ
ผอ.ศูนย์แคร์นะผมบอกเขาอย่างเงี้ยมึงจะเป็นอะไรนะ
อ่าฮะ หัวเราะอย่างนี้
มึงจะเป็นอะไรนะผมจะเป็นยูทูบเบอร์ครับ
เออ
ทำไปทำมาเขาบอกตั้งใจทำให้ได้นะแล้วกันอะไรเงี้ย
อืม
คือเขาไม่อยากจะหัวเราะเราอะแล้วเมื่อวานที่ผมไปเจอนะที่เรือนจำที่ไปหาเออะเจอหัวหน้าคนนี้ด้วยหัวหน้าถามว่ากุ้งทำอะไรอยู่ตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์นะ
เจอหัวหน้าอืม
<laughs> เขาก็เห็นเราอยู่ในโซเชียลไง
เออ
ถึงมันจะไม่ใช่ยูทูบเบอร์แต่ก็หากินทางโซเชียลได้แล้ว
เออ เออ เออเออ
มีรายได้แล้วเงี้ยเมื่อวานก็ยังขำกันอยู่เลยคุยกันอยู่เลย
เออ แล้วสุดท้ายก็กลับบ้าน
บ้า
ได้ปล่อย
ใช่ครับ
ในวันเดือนปี
วันที่13ตุลาปี64
64
13ตุลา64
วันปล่อยเป็นไงฮะความรู้สึกแบบ
พ้นโทษอาจารย์เหม่งมารับ
อืม อืม
ก็แค่เจอหน้ากัน
อืม
แต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปกับเขาเพราะว่าแม่ผมมา
อ่าฮะ อ่า
น้องสาวผมมากระชากผมขึ้นรถ
อ่าฮะ
บอกไปผมจำน้องสาวตัวเองไม่ได้พี่
อืม
เพราะว่ามันใส่แมสตอนนั้น
อืม
มันมีโควิดอยู่
นะฮะ
มากระชากผมไปแม่รออยู่บนรถ
ครับ
เราก็บอกอาจารย์เหม่งผมไปก่อน
อืม
เขาก็รับคนอื่นกันกลับไป
อืม
อะไรประมาณนั้นเราก็กลับบ้านแยกย้ายแล้วก็โทรคุยกัน
ครับ แล้วก็ตอนหลังก็มาถ่ายคลิปด้วยกันไหมใช่ไหมอืม
เพราะว่า เราปรึกษาไงว่าอาจารย์เมงเป็นไงบ้างตอนนี้เพราะว่าตอนนั้นมีข่าวมาแล้วก่อนที่ผมจะปล่อยว่าเฮ้ยเหม่งแม่งเป็นยูทูบเบอร์เว้ยเราก็คิดเลยเอาละหวานแล้ว
อืม อ่า เออ
เราออกไปเราต้องไปเกาะอาจารย์เหม่งแล้วว่ะ
เออเออ
ให้เขาช่วยดันเราอะไรเงี้ยนะ
อืมอืม
ออกมาเราก็โทรคุยกันว่าอาจารย์เหม่งตอนนี้ทำยังไงมันต้องเริ่มยังไงเขาก็สอนเรามาตั้งแต่เริ่มเลยผมก็นั่งดีดกีตาร์ร้องเพลงนะพี่ออกมา
อืม อืม อ่าฮะ
ไลฟ์สดก็ไม่มีใครดูร้องเพลงลงคลิปบันทึกไปก็ไม่มีใครดู
อืม เออ
ทำจนท้ออยู่ประมาณ 6-7 วันอะยอดวิวใน
อืม
TikTok มีอยู่ประมาณไม่ถึง10วิวมีแต่คนในบ้านเราอะ
อ่าฮะ
มีน้องมีลูกมีแม่มีอย่างเงี้ยกดให้เราเราก็ไปนั่งทบทวนว่าเอ๊ะทำไมมันไม่มีคนดูเหมือนคนอื่นวะเลื่อนผ่านคลิปไปเลื่อนดูแล้วก็ดูไม่ทั้งคืนออกมาใหม่ๆเรานอนไม่หลับทีเนี้ยพอเรานอนไม่หลับปุ๊บอะเราก็ดู
อ่า
TikTok ทั้งคืนอะจนไปเจอคลิปไอ้จ๋ายยานาวาเลย
อืม
เราเคยอยู่ด้วยกันข้างในเคยเจอกันไง
อ่าฮะ
ไอ้จ๋ายยานาวามันออกแบบว่าโชว์นักเลงแบบว่าเว้ยไอ้มึงอะไรแบบออกนักเลงอะ
เออ เออ
เราก็เลยมีความคิดว่าอ๋อ หัวใจแม่งเป็นหมื่นเลยอะต้องทำแบบนี้เหรอ
เออ
ต้องแบบนี้ใช่ไหมชาวโลก <laughs> คือจุดประกายมาว่าอ๋อเดี๋ยวกุ้งจัดให้ <laughs> ที่เข้าใจ feel ผมไหม
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แม่งกูทำดีๆพูดร้องเพลงไม่มีใครดู
โอ้โห พูดเพราะๆร้องเพลงเพราะๆดีดกีตาร์เพราะๆไม่ฟังไม่ไลค์ไม่กดหัวใจกันแต่ไปดูใจ
ไปดูคลิปไอ้จ๋าย โชว์ถอยโชว์
ใจมีอยู่จริงมีอะไรบ้างไอ้ซ่านอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
เนี่ย นั่นแหละนั่นแหละโหยหัวใจ20,000 กว่าว่ะพอเข้าไปดูยอดวิวโอ้โหยอดวิวแม่งเป็นล้านเลยว่ะ
โอ้โห
ได้เลยชาวโลกเดี๋ยวพรุ่งนี้กุ้งจัดให้
อ่า
เช้ามา2 คนกับน้องชาย
อืม
นอนอยู่คิดไม่รู้จะพูดอะไร
อ่า
ก็เลยจัดคลิปแรกเลย
คลิปอะไรฮะ
คลิปที่ทัวร์ลงเลยก
อืม
็คือเฮ้ยไอสัตว์มึงจำชื่อกูไว้นะกูว่ากุ้งสป.ติดคุกมา15 ปีเพิ่งออกมาเนี่ยยังไม่มีจะแดกเลยไอ้เหี้ยกูจะทำ YouTube จะทำ TikTok อ่ะดันกูหน่อยเด้เช็ดไป
แค่นี้
คนดู2 ล้านกว่าพี่ TikTok ช่องแรกอะ พี่เชื่อว่าชั่วโมงแรกคนดู 70,000อ่ะ
เออ
แล้วคอมเมนต์เต็มเลยแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องมีคอมเมนต์อะไรด้วย
อ่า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 
ลงคลิปไปมาชั่วโมงนึงมาดูเฮ้ยนี่ใช่ช่องกูปะเนี่ยผู้ติดตามมันมาเป็นหมื่นได้ไงวะแล้วคนดู
เออ
7-8 หมื่นได้ไงวะเนี่ยใช่ป่าวะให้ลูกดูลูกดูดิใช่ปะเนี่ย
เออ เออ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 
ลูกชายคนโตนะ ลูกบอกใช่พ่อมีคนดูเยอะจริงๆก็
เออ เออ
มันก็กดเข้าไปดูในคอมเมนต์โหพ่อด่าล้วนๆเลย พ่อไม่มีใครชมเลยพ่อด่าล้วนๆเลยอ่ะพ่อเป็นพันคอมเมนต์เลยอ่ะโหแต่เราก็ตื่นเต้นมาพี่ตื่นเต้นกับยอดวิวอ่ะ
เออ เออ เออ
โอ้ยแม่งต้องแบบนี้นี่หว่า โลกนี้แม่งอยู่ยากนี่หว่าแต่ถ้าเรารู้อย่างนี้เราอยู่ไม่ยากแล้วอะไรเงี้ย เราก็เริ่มทำกระแสแบบเนี้ย
เออ
คนก็ด่าผมพี่
อืมทัวร์ก็ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอืม
ด่าเยอะ แล้วทีเนี้ย ผมลงคลิปไปนะพี่ ขั้นต่ำคือหลักหมื่นช่องแรกอะ
อืม อืม
แล้วก็ลงคลิปโชว์ถอยสารเลวอย่างเดียวคนก็เข้ามาด่าแต่คนก็กดติดตามเยอะมาก
อืม อืม
ช่องแรกคนติดตาม 70,000อ่ะ
เออ
ก่อนที่จะปลิวไปอ่ะ
เออ
แล้วผมก็ขายของไลฟ์สดด้วย
เออ
ทำไปทำมาเฮ้ยคนด่าแต่มันก็มีคนซื้อของนี่ว่ะแล้วจะไปสนโลกทำไมอ่ะแค่เรามีกินก็พอละมั้งคิดแค่นี้
เออ เออ เออคิดอย่างงี้
ใช่ครับ
นี่นะนี่นะแล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งผมชอบมากเลยต่ายว่ากิ่งอะไร
โอ้โห
อะไรนะ
ตายวัดกิ่งนี่
มันเกิดขึ้นได้ไง
ก็คือว่าเพื่อนเนี่ยไม่ได้เจอกันนาน
อืม
ก็เห็นต่ายเป็นตอนนั้นทำงานเป็นรปภ.อยู่ก็โทรคุยกันแล้วตอนนั้นอ่ะต่ายเขามาหาเราต่ายเขาไม่ค่อยมีเงินแต่เราอ่ะพอมีแล้ว
อืม อ่า
จากไอ้คลิปโทรถอยสถุนอะไรพวกเนี้ย เริ่มไลฟ์สดขายของแล้วตอนนั้นผมรับเก่งคอไลน์มาอยู่ด้วยแล้ว
อืมอืมอืม
ก็ผัดกันไลฟ์สดขายของทั้งวันทั้งคืนอ่ะผัดกันไลฟ์ผัดกันขายผัดกันแพ็คผัดกันส่งทั้งวันทั้งคืนสลับกัน
อ่า อืม
ก็เริ่มมีเงินแล้วแหละก็พอที่จะแบบช่วยเหลือเพื่อนได้ก็หยิบยื่นให้เพื่อนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ตายก็ทำช่องไหมเพื่อนมันขายของขายอะไรได้เงินนะเว้ย
อ่า
ตายบอกว่าจะทำไงอ่ะเพื่อนกูทำไม่เป็นว่ะ
อ่า
บอกเดี๋ยวกูเขียนบทให้มึงเองนั่นแหละจนเป็นคลิปเนี่ยเฮ้ยมึงจำชื่อกูไว้นะกูอะตายวัดกิ่งติดคุกมา7 ปีอะไร
อ๋อนี่คือนี่อันนี้คือผู้กำกับเหรอ่ะเนี่ย
ใช่
อ๋อเขียนบทให้เขาเลยเหรอโอ้โห
ใช่ 4-5 เทคกว่ามันจะจำได้อ่ะต้องยืนถือแบบนี้ แล้วผมก็นั่งอยู่ข้างหลังมัน
โอ้ยต่อยวัดกิ่งเนี่ยนะโอ้คนดูอะไร
คนดูเป็นล้านพี่ คนเล่นคลิปกันเกือบ
เออเออใช่ใช่ใช่
6,000 คนได้ไหมพี่ก็เล่นคลิปเนี้ยผมเห็นอยู่เริ่มมีรายได้จาก
เออ
TikTok
อืม
มีหนักๆเลยก็ช่วงที่ว่ามีการปักตะกร้า TikTok Shop เราก็ศึกษาพี่
ครับ
ศึกษาเราก็เริ่มเอาสินค้าเขามาลงโดยที่เราไม่ต้องไปลงทุนทีแรกผมเหนื่อยผมต้องไปหาของตามโกดังอย่างเงี้ยไปซื้อมาแล้วก็ต้องมาขายต้องมาแพ็คเสียค่าส่ง
อืม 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 มาเป็นสต็อก
เราก็ต้องมีทุนมีอะไร
ลงทุนอีก
ครับเราก็เริ่มแบบเปลี่ยนแนวคิดแล้วทำยังไงที่เราจะไม่ต้องลงทุน
อ่า
แล้วเราก็ได้เงินเลยศึกษา
อืม
TikTok Shop เริ่มบอกไปว่าภรรยาผมที่ถูกจับจำได้ไหม
อ่าเออฮะเออเป็นไงบ้าง
ก็ พี่เชื่อป่าวว่าบุญวาสนามันมีอยู่จริงนะเว้ยปล่อยมาในวันเดียวกันพี่
ใช่เหรอ
ใช่ครับภรรยาผมมาติดโทษ25 ปีใช่ไหม
อืม
เขาติด7 ปีแล้วได้ใส่กำไร EM
อ่าฮะ
กำไร EM ใน
ก็แสดงว่าเขาได้วันละโทษ
โครงการไอ้นี่อุตสาหกรรมราชทัณฑ์
มันคืออะไรฮะ
ก็คือใส่กำไรออกมาแต่ต้องทำงานในที่ที่เขากำหนด
อืม อืม
แล้วก็ต้องไปพักในบ้านเช่าที่เขากำหนดไว้ให้
อ๋อ
เหมือนพวกบ้านเอื้ออาทรครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้มีอย่างนี้เหรอ หรือว่าเฉพาะขังหญิง
ผู้ชายก็มีครับ
ผู้ชายก็มีเหรออ๋อ
ใช่ครับก็คือต้องไปทำงานแล้วก็ต้องเข้าที่พักในเวลา
เออฮะ อืม
หลังจากเวลา4 ทุ่มไปแล้วจนถึงตี 4เนี่ยต้องอยู่ในที่พัก
อืม
ครับแล้วตี 4ไปแล้วจนถึง4 ทุ่มเนี่ยอยู่ข้างนอกได้เข้าใจไหมฮะ
อืม ครับ
คือก็ต้องทำงานแล้วก็กลับมานอน
อืม
เราก็ปล่อยมาพร้อมกัน คนเนี้ย
ครับ
กำลังอาบน้ำเด็กอยู่เขาบอกอ๋อหนูเป็นน้องของเขาค่ะน้องของแฟนคนเนี้ยของแฟนผมเนี่ย
อืมอืม
เราก็ใจชื้นเลยเราก็มีขอเบอร์ติดต่อได้ไหมได้เบอร์จากเขาเสร็จแล้วเขาให้เบอร์แม่มาก็คือแม่ของแฟนคนเนี้ยผมก็โทรไป
ครับ อืม
ก็เป็นคลิปแรกที่ผมลงที่พี่ได้เห็นนั่นแหละเป็นเสียงอย่างเดียวว่าเขาไม่อยากให้ผมเจอทีแรก
อ่าฮะ อืมก็เนี่ยที่ถามนี่ตรงนี้คือสรุปแล้วได้เจอหรือยัง
ได้เจอ
ได้เจอแล้วใช่ไหม
ได้เจอ
โอ้โห
ได้เจอสรุปแล้วได้เจอ
ดีใจด้วยดีใจด้วยเป็นไงลูกหน้าตา
ครับ ขอบคุณมากพี่ หน้าตาเหมือนผมเลย
เหมือนเลย
ไปติดตามได้